พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่านวันที่24ตุลาคม2568เป็นวันที่ปวงชนชาวไทยไม่ปรารถนาให้มาถึงเพราะเป็นวันที่สร้างความโทมนัสและความสูญเสียอันยิ่งใหญ่มาอย่างะสกนิกรชาวไทยทุกคนเมื่อได้ทราบจากถแถลงการของสำนักพระราชวังว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จสวรรคตรด้วยพระอาการสงบณโรงพยาบาลจุลาลงกรณ์สิริพะชนมพันษา93พันษาในเวลานี้มีแต่เสียงสะอื้นให้ดังกล้องอยู่ในหัวใจของปวงชนชาวไทยทั่วทั้งแผ่นดินดวงใจของประสนิกรถูกปกคลุมด้วยม่านหมอกแห่งความโศกเศร้าความอาดูลที่ไม่อาจหาคำใดมาทดแทนได้ พระองค์ท่านทรงเป็นทั้งแรงประดานใจความรักและความเมตตาอันเป็นนิรันดร์การเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนีพันปีหลวงถือได้ว่าเป็นการสูญเสียแม่ผู้ยิ่งใหญ่ของแผ่นดินไทยที่ประชาชนทุกคนต่างรักและเทิดทูนไว้เหนือกล้าเหนือกระหม,ม่อมสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชน,นีพันปีหลวงทรงเป็นมิ่งขวัญเป็นที่เทิดทูนสักการะของปวงชนชาวไทยทั้งยังทรงเป็นสมเด็จพระบรมราชชน,นีของพระมหากษัตริย์ที่สุดแสนประเสริฐเป็นหลักชัยของปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหลา่าสมดังพระราชอิสริยยศที่สมเด็จพระบรมราชชน,นีพันปีหลวงนับเป็นพระมหากรณาธิคุณอันล,นล้นพ้นหาที่สุดไม่ได้ ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนาน,นับประการด้วยพระปีชาและพระวิริยะอุตสาหะมาตลอดระสมัยแห่งพระบาทสมเด็จพระบรมมา,นากนธิเบศมหาภูมมิพลอดดุยเหาราชบรมมนาถบาพิษโครงการในพระราชดำริทางด้านศิลปาชีพด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติด้านการสาธารณสุขล้วนก่อให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประสบนิกรทุกหมู่เหลา่า ทรงเป็นสมเด็จพระราชินีของราชนาจาักรไทยที่เป็นความภาคภูมิใจของพระสกนิกรชาวไทยและเป็นที่ยอมรับชื่นชมในพระปรีชาสามารถจากนานาอารยประเทศในการนี้รัฐบาลจะดาเนินการจัดงานพระบรมศพอย่างสมพระเกียรติและขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนร่วมใจแสดงความอาลายัยและน้อมรำลึก,กจิตอันเป็นบุญกุศล ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพร้อมทั้งใช้พลังความรักความสามัคคีและความจงรักภักดีของพวกเราชาวไทยถวายเป็นกำลังพระไทยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ในห้วงเวลาแห่งความโศกเศร้านี้โดยพร้อมเพียงกันทั่วประเทศพระผมในนามรัฐบาล และผสมที่กรชาวไทยทุกหมู่เหลา่าขอน้อมสำนึกในพระมหากราธิคุณอันหาที่สุดพิได้และขอตั้งจิตอธิษฐานขอส่งสเสด็จสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชน,นีพันปีหลวงให้ทรงสถิตสถาพรในทิพยวิมานและขอให้ได้ทรงมีพระมหากราธิคุณปกเกล้าปกกระหม่อมให้ราชณาจ,จักรไทยและปวงชนชาวไทย ผู้เป็นประสงค์นิกรของพระองค์ท่านให้มีความผาสุกร่มเย็นภายใต้ร่มพระบารมีแห่งพระบรมราชกีวงดังที่เคยเป็นตลอดมาท้ายที่สุดนี้ในนามของพระสงค์นิกรชาวไทยขอถวายพระพรชัยมงคลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระบรมราชกีวงทุกพระองค์ให้ทรงมีพระราชฤลืไทยที่เข้มแข็งสถิตเป็นมิ่งขวัญ ปกล้าวปกกระหม่อมอาณาประชาราชและราชาณาจาักรไทยให้มีความสุขสวัสดิ์สถาพรตลอดกาลนาน